สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาต เอิ้นผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเองครับมื้อนี้ก็มาอยู่ บ้านหนองโดน
ครับผม
ตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางครับผม เดี๋ยวสิให้ฮู้จักอ้ายขันเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับอ้ายขันแนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
ผมซื้อเหรียญซื้อขันเนาะ
ครับ
ซื้อแท้นายกนกพุทธจตุรัส อยู่บ้านหนองโดนเลยครับ
ครับ
ก็ แต่ก่อนกับเหตุงานกรุงเทพน้ำห่างน้ำยังแล้วก็มาขาย ส้มตำลาบ แล้วก็มาขาย ไอ้ขายเข่า เป้า
ขายข้าวเขาเอิ้นข้าวหยังก็ข้าวหุงกันบ่
เขาหุงครับ
อืม
ก็ หลายปีโอ้ไปกรุงเทพหลายปีเนี่ย ก็เริ่มเบื่อหน่ายขายผ่านมาทุกอย่างแล้ว
ครับ พอง่ายๆว่าใช้ชีวิตในกรุงเทพมา
โอ้คัก
ตั้งแต่วัยรุ่นพุ่นน่ะเนาะหนุ่มมาพุ่น
แม่นแล้ว
อืม
คักเลยแหละ ก็มักก็แต่ก่อนก็เลี้ยงเรียนหนังสือก็ พ่อเลี้ยงวัวหูยาวอยู่ก็มักแต่พุ่นแหละ
อืม
ก็ฝันตลอดว่าแต่มื้อ เดี๋ยวมาเลี้ยงมักเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะ
ครับ
มักเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วพอดีมีโอกาสก็เลยมา นี่แหละเลี้ยงควาย
ตะกี้ก็คือเลี้ยงงัวหู
แม่นแล้วครับ
ควายนี่ ตะกี้มีบ่เลี้ยงบ่
มีครับมีแต่ตอนผมเด็กน้อยพ่อแม่ก็เลี้ยงเฮ็ดนาเนี่ย
อ๋อก็มีควายมีงัวทั้งสองอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นแล้วครับ
อืม บัดนี้ก็กลับมาบ้านนี่ด้วยโควิดบ่เกี่ยวบ่หรือจั่งใดรึเบื่อแล้ว
ก็ แฟนก็ขายของกับลูกยุ่งเทพก็อยู่
อืม
ขายเป็นบักพร้าวขูดกะทิสดตอนนี้
อ๋อ ครับ
โอ้ขายลาบก้อยเป็น10 ปีด้วยกันในห้องก็ได้
<laughs> พอได้ ตั้งตัวแล้วนะครับขายมาดนปานนั้น
พอได้กินได้ใส่ไป
ครับผม
ก็เลยฝันไปเมื่อใดที่เลยบอกแฟนว่า อยากเลี้ยงควายไปเลี้ยงควายไปถ่าได้ป่ะ
ให้ผู้หนึ่งมาทางพี่ก่อน
แม่นแล้วมา
เพื่อบ่ให้มันช็อตเนาะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าที่ทางของก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ก็ บ่ทันเฒ่านะเพราะว่า46 47หนึ่ง
กำลังพอดี
ถ้าลงมา50กว่าเนี่ยมันสิหมดแล้ว คน
คิดหยังก็เฮ็ดไปนำบ่ได้น้ำใจเฮ็ดแล้วเนาะ
ครับ แม่นแล้วกำลังพอดีตอนนี้ก็เลยมาเฮ็ด
ครับ เลือกแบบใดเลือกสายพัฒนาเลยแม่นบ่ครับนี่
ก็พัฒนาเลย
อืม
ลัดน้อยหนึ่ง
ครับรัดหน่อยหนึ่งเนาะก็ตามงบประมาณที่พอสิมีได้เนาะไปเนาะ
ครับ ตามงบประมาณที่เขามีแหละ
อ่า
คนมือใหม่กันก็ ตามความเจ้าของมีล่ะคอยไปเอา
ครับ
งูศึกษามาดูแล้วล่ะควายมักอยู่แล้ว
มักศึกษามาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ศึกษามาก่อนหน้าแล้วบ่แม่นว่า มาเห็นกระแสปุ๊บปั๊บบ่แม่น
แม่นแล้วครับ
ครับก็
คนมักอยู่แล้วผมเลี้ยงมักเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว
ครับ แต่ว่ามาอยู่บ้านซื้อมาสิพี่น้องตกใจบ่
โอ้ย
<laughs>
ในหมู่บ้านมีคนเดียวเนาะ
อ๋อครับก็สิตกใจแน่เนาะคือหยังเนาะบัดนี้มีแต่ มูลค่าแต่ละตัวนี่
บ้าแล้วนี่ว่าซั่นว่า
ได้รถปิกอัพรถนี่แหละเนาะ
มีแต่เขาไปซื้อรถ ที่เท่เรียนเนาะเจ้าของ ซื้อควายตัวนี้มันก็ทำเด็ดเจ็บเด็ดรถคันมือสองคันหนึ่งแล้ว
<laughs> มีฟาร์มใดในดวงใจบ่ตอนเฮาเมืองไอ้
เขาก็เปิดศึกษาน้ำคลิปน้ำเพิ่นมาก่อน
อืม
เห็นเขาเลี้ยงก็ คืองามแท้พอดีหน้ายุบลาดเลย ไอ้
นะ
เจเพ่ง หน้ายุบลาดเพิ่นได้
อ่า
เปิดเต็นท์รถมือสองเนาะ
ครับ
ช่างสาสองเต็นท์อยู่นั่น เพิ่นซื้อมาเท่าไหร่นะบ่ถึง300,000ดอกแม่ลูก
ครับ
เพิ่นก็เอ๊ะเลี้ยงควายเล่นๆสำหรับเพิ่นเดี๋ยวนี้บ่เล่นติ
อืม
ซื้อมาที่ไม่แต่ลูกมันก็ให้600,000แล้วเขาได้ขายอยู่15 เดือน16 เดือน
อยู่บ้านลาดนี่ติ
เฮ้ยบลาด
โอ้ยต้องโอกาสหน้าจะสิให้อ้ายขันประสานให้แหน่เด้อ
ไปหาเราเลยเป็นหน้าแหละ
เจ้ โอ้พอดีเลยสนะครับ
เราก็มาหาเรื่อย กับมีก็เห็นเราเลี้ยงมาก็เลย แล้วก็หน้าน้องเราอีกคนนึงนี่
อืม
เลี้ยงอยู่นี่นะนายนี่
ครับ
เลี้ยง เมื่อก่อนเราควายบ้านนี่แหละ
อืม
เราก็เลยซื้อมาตัวหนึ่งมั้งมือมั้งใดๆเนี่ย
ครับ
เบิ่งน้ำกันลูกดาวเหนือ
ก็คือศึกษามาแล้วมีต้นแบบมาแล้วเนาะ
ควายน้อย มีต้นแบบมาแล้วครับแล้วก็เบิ่งน้ำฟาร์มนี่ฟาร์มนั่น
ครับ
เบิ่ง
ศึกษาจาก YouTube ช่องหันช่องนี้แล้วเนาะครับบัดนี้ตัวใดได้มาตัวแรกเลยบัดนี้ตัดสินใจมา
เรื่อยๆ แม่นแล้ว นี่ ไอ้มาตัวแรกมาตัวน้องบอลพูดลุงนี่เอาลงมาก่อนฝากหน้าไว้ท่านมีคอก
เดี๋ยว อืม
นี่ฝากหน้าไว้ ฝากหน้าไว้ท่านมีคอก
สายหนองบัวมาตัวนี้มาจากหนองบัว
น้องบัว หน้าบอกว่านี่แหละเด้อกูให้มึงไปเป็นแนวท่านว่า
อืม
ลูกปลาแก้วฟ้ากูเด้อท่านว่าเราให้มา
อ๋อลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าเลยเนี่ย
ได้มาได้อีกไปทีนี้
นี่แหละครับเปียวอีดอนมา
จากนั้นก็มาดอนจ้ะ
น้ำเสียสักอยู่ฟาร์มไว้สถานีควายเนี่ย
จักเดือนแล้ว
อยู่ในห้องประมาณ5 เดือนเลยนะ
แสดงว่าตั้งแต่กระแสบ่ทันแรงปานใดพุ่นแล้วเนาะ
แมน
บัดนี้แต่เอามานี่มีปล่อยไปแน่บ่
มีสื่อมา แต่101น้องตัวหนึ่งเอามาได้ขึ้นเดียวพี่น้องบ้านโนนสำราญนี่ใกล้ๆนั่นแหละไม่เห็นอยากได้ขอแบ่งไปเลี้ยงแนวสันมา
โอ้
ไปเป็นแนวสันมา
ได้แบ่งให้ไปอีก
นั่นแหละคัดกันบ่ได้ เพิ่นอยากเลี้ยง
ครับ บัดนี้เราเลี้ยงเปิดราคาจังได มีแบ่งพี่น้องบ่อยู่นี่
อีหน่อยกันเอาไว้หน่อยก็ดอก15 5,000เอามาเบิ่งเอา
โอ้แม่น้อยนี่15 15 5,000ต่อรองได้บ่เนาะ
ก็
มาว่ามาเมืองโตเนาะ
บ่ได้กินขอคำเดียวดอกคนเฮา
มาเมืองโตเนาะครับเนาะ
มาเบิ่งเอา มาคุยกัน
ครับ
ถ้าอยากเลี้ยงมันบ่ยากดอกคนเฮาคุยกันน่ะ
เอาแม่น้อยนี่เป็นจังไดสายจังได
สายปันสุรินทร์
สายปานสุรินทร์ สายปานสุรินทร์แม่หรือพ่อ
พอสายปันสุรินทร์
พ่อสายปานสุรินทร์แม่เด้
แม่นแล้ว เขา แม่บ่รู้
แม่บ่รู้เนาะ
แต่ว่ามัน ไอ้มันค้มตัวมาไปซื้อน้ำไอ้อยู่น้ำเด็กน้อยคนหนุ่มอยู่ไอ้ สารคาม
ครับ
เขาเห็นหน่วยมันใหญ่แท้ควายตัวนี้
มาจากเดือนแล้วได้มาจากเดือนแล้ว
มันเดือนกว่าแหละ
เดือนกว่าตอนนี้ส่วนสูงอยู่เท่าใดบุนี่
135บ่ขาด 135แท้
135 เนาะ บ่ขาดหรอกเพราะว่าได้วัดเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่น
ครับ10เท่าใดเดือนก่อน
10ตอนมันน้ำมันตอนมันน้ำนอง14 เดือนมาเดือนกว่า15 16 เดือนนี่แหละ
ครับ16 เดือนกับ135นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
ก็คือว่าเขาว่าบ่ธรรมดาแล้ว
แม่สาวหน่อยนี่ครับ ไปไกลได้อยู่หรอกครับ
ห้วย
<laughs> หน่วยการเขาเมืองแล้ว
แต่โลก2โลก3เขาว่า
แล้ว
ขาด150ขาดหน่อยวะ
เขาก็มีสายเนาะ
มีสายครับ เขาต้องสืบเบิ่งนี่พอมันอาจจะเป็นบักสามารถก็ได้
ครับ
บักสามารถ สื่อสามารถ พอคุ้ยอยู่อำเภอหยังก่อนเนาะ เขาโค้มตัวมา
อัตลักษณ์ก็ได้เนาะ
มุนอัตลักษณ์ดีด้วย
ครับ
ตาแต้มแจ่มจำเขาหมดละ
ตาแต้มแก้มจ้ำครับอ่องคอเอิกบักพร้าวก็ใหญ่
ถุงเท้าซี กำไลขา
ครับ
ทั้งซีขา
ส่วนสูง135
ประมาณ
ครับประมาณ
มาเบิ่งเอา
ครับ ด้านข้างอ่างกับโอกาสข้างหน้าก็สิใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
ใหญ่แท้ครับขาด 150ขาดหน่อยแท้
เพราะว่าเขา ปีเกษตรเอง เมืองไทยก็โอเคเนาะครับเนาะ
เบิ่งเขาก็ ทะเลจับเหลี่ยมอยู่
ครับ
เปิดทุกตัวล่ะถ้าได้ราคาตรงกันมาเบิ่งเอา
เปิดทุกโตเนาะ เปิดทุกโต เอาแม่เผือกเดี๋ยวเอาเรื่องแม่เผือก
แม่เพียงนี่ก็ มาเบิ่งเอา
มาเบิ่งเอาแม่เอียงพ่อแม่
ไอ้ลูกในท้องมันบักไอ้ หงขาวของบิ๊กไอฟาร์ม ของเสียสมบัติ
ลูกในท้องหงขาวบิ๊กไอฟาร์มของเสียสมบัติเนาะครับเนาะ ลูกในท้อง
ไข่บักเก้าจะเลื่อนแหละ ควายมันมาทั้งไอ้ลาดยาวควายทั้งนครสวรรค์
<laughs>
ควายตัวนี้
มาจากสายทางนครสวรรค์
มาจาก สถานีควายงามของเสียศักดิ์
อ๋อได้มาจาก
ลูกพี่แบงค์มาให้
เสียศักดิ์นะครับเนาะ สถานีควายงามสเตชันนั่นแหละเนาะ
นั่นละ มาเบิ่งเอา มักแม่ใหญ่ๆเล็กมีผุนน้ำเพชรเบื้องหน้าเขาโอ้แต่ย่านตัวนั้น
ครับ ตัวนี้พี่น้องมักเผือกเนาะครับเนาะลูกเท่าใดแล้วก็ไอ้ขัน
ลูกสองครับ
ลูกสองในท้องเนาะ
แม่นแล้วครับผม
ลูกสองในท้อง ลูกตัวแรก อยู่ใส่ตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวแรกต้องเสียสากไปแล้วต้องถามเรา
อ๋ออยู่กับเพิ่นเนาะต้องไปสืบเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
แม่นแล้วครับ
มีแม่ซื้อจังไดก็
นี่เนี่ย
ครับได้ซื้อให้ซื้อให้หยังบ่
ซื้อในใบมันซื้อ นิลา
นิลา
แม่นแล้วครับ
แม่เผือกซื้อแม่นิลานะครับเนาะ แม่เผือกซื้อแม่นิลา
แข้งขามาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอา
มาเบิ่งเอา
มาเบิ่งเอา
ครับ
แล้วครับผม
ครับในท้องก็มีใบมีหลอด
มีครับผม
ครับเห็นมึง แม่ นี่เด้
นี่แม่น้ำเพชร
แม่ซื้อแม่น้ำเพชรนะครับ
แม่นแล้วครับผมใบหลอดเทือน
แม่น้ำเพชรใบหลอด
ในท้องบักไอ้บิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัย
แม่นละ4 เดือน 4 เดือนกว่า
ไอ้
มัน
ขันเป็นผู้เลือกเองแต่ว่าใส่บิ๊กอุทัยนี่หรือว่ามาในท้อง
เสียซัก
อ๋อเสียสาเพิ่นจัดให้แล้ว
ครับผม
เพิ่นเบิ่งแล้วหน่วยการจังซี่สิใส่ตัวใดจากผู้มีความรู้แล้ว
แม่นแล้ว แม่นแล้วครับ
เสียซักเพิ่นเบิ่งแล้วว่า ตัวนี้สิพัฒนาไปทางใดจังซี่เนาะ
แม่น
คอนี่ซ้ำควายเถิกไงเลยเนาะ
ห้วย เบื้องหน้าเขาเบื้องหน้ามันคมปิดไปแล้ว
<laughs>
ห้วย
สันคอนี่
โอ้ยแข้งขาเบื้องตีน
ขากวบ
กำไรทั้งสี่
สันคอนี่คันปลาเข็งกับปลาเข็งซีพีที่เขา
โอ้
ซื้อกันกินอยู่เนาะ
มันเป็นสายอุทัยด้วยสายบอก
สายอุทัย ชัดเจนบ่แม่
ชัดเจนครับพี่ศักดิ์ชัดเจนสายอุทัย
อ๋อเพราะว่าเสียซักเพิ่นก็
ไม่ต้องห่วงครับเสียศักดิ์
การันตีได้เนาะครับเพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่เนาะ
แมนแล้วครับ
พี่น้องครับถือว่าควายนี่มาจากสายเสียซักเพิ่นเนาะครับเนาะ
แมนแล้วครับ
ก็จะถือได้ อยู่แล้ว หรือพี่น้อง
มันหนาดีเลยมัน
สงสัยคันมาเมืองโตแล้วมักบ่เสียก็ลองปรึกษาเสียซักเพิ่นเบิ่งก็ได้
ไปถามเสียศักดิ์เบิ่งก็ได้บ่ยากครับ
<laughs> แม่นว่ามาจากคอกบ่ว่าซั่นจังซั่นจังซี่มันมีที่ไปที่มาอยู่เด้อครับ
มันมีหม่องไปออกมา ในใบก็มี ซื้อเสียศักดิ์พร้อมเบอร์โทรพร้อมหมดแล้ว
ครับ พี่น้องสิได้สบายใจกับมาพี่ล่ะครับอ้ายขันก็ให้ข้อมูลดีโพด
แม่น
บ่ต้องห่วงใจดี เข้ามาเมืองเด้อครับ ท้องจักเดือนก็
มันผสม28 พฤษภา
28 พฤษภา 5-6 เดือนแล้วเนาะ
พฤษภาอะไรเอาเลยพฤษภา
ผสมพฤษภาได้ครับเด้อ ผสมพฤษภานี่ก็ FC เพิ่นมาถ่ายรูปนำ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปก่อนเด้อนี่ <laughs> แม่ยังก็
แม่น้ำเพชร
น้ำเพชรแม่น้ำเพชรนะครับเนาะ อยู่นี่ก็จะมีทั้งหมด5ตัวให้พี่น้องเบิ่ง
มาเบิ่งเอา
ปลาตัวใดอีกที่สิเปิดทุกตัว
ที่ เบิ่งแม่ ที่เบิ่งแม่หมูบิน
เอาหมูบินตัวแม่หมูสมซื่อเอาอยู่นี่แม่หมูบินเป็นจังไดสายมาจังได
เป็นลูกของบัก สิงโตผู้เวียง
แม่หมูบินลูกของสิงโต
เป็นลูก สิงโตผู้เวียง
ภูเวียง
ของพอออดพอยังกันแหละ
ท้องเท่าใดแล้วแม่หมูบิน
ท้องแรก
ท้องแรกสาวท้องแรกเลยเนาะ
มันสูงประมาณ143นี่แหละ
สูง143
ท้องป๋าปัง
ท้องป๋าปัง
ป๋าปัง ป๋าปัง
ลูกภูเวียง ท้องป๋าปัง
แม่มันเป็นลูกสิงโตผู้เวียง ในท้องมันเป็นลูกสาวของป๋าปัง
แม่ ครับ ลูกสาวป๋าปัง ปังแปดริ้ว
แนนตัวนั้นแหละ
ครับ โครงสร้างตัวนั้นโครงสร้างเขาใหญ่ แล้วแม่ก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะ
แม่นแหละครับผมคิดนึกภาพเอา
<laughs> นึกภาพมัน
ลูกมันมาขนาดไหน
สิขยายโครงสร้างได้ส่ำใดแม่ก็ ถือว่าเนื้อหนังนี่บ่ธรรมดา ลูกปังก็ได้ขึ้นชื่อเรื่องโครงสร้างอยู่แล้ว
โอ้สวยเสด็จมาตัวนั้นบ่ธรรมดาเนี่ยโอ้ยบอกกันหนึ่งโดน แบ่งไอ้ซะแบ่งไอ้ซะ น้องมึงแบ่งมาให้
เอามาแต่ไสก่อนครับ
101
อ๋อตอนนี้หมูบินนี่ได้มาจากร้อยเอ็ดเนาะ
ไปเบิ้งตัวหนึ่งราคา150,000
ครับ
บ่มัก
บ่มัก
ตัวนี้เขาบ่ขายดอก เขาว่าแพง
ครับ
กินข้าวกินน้ำกันกับคนเฮาเนาะ
ครับ
มันก็
ก็บอก
ใจอ่อนเอาคนเฮาบอกกันเนาะ
ว่าถือของซื้อของขายก็บวกกับมิตรภาพกัน
มันก็โทษ คือมันนี่ทอดซื้อลูกขึ้นถ้า จะขายลูกมันถ้าเป็นตัวแม่มันให้หลายบาทเลยแหละ
เออ
15
ครับ
บอกไม่ขายผมเลยตัวแม่ ตัวผู้ให้ 11เท่านั้น
อืม โอ้นี่ลูกก็เรื่องลูกเนาะ <laughs> ขาเขากันใหญ่เลยพุ่นน่ะ
โอ้ตัวห่วงเลย
ก็คือโตอ้วนอยู่แล้วขาก็รับน้ำหนักโตได้ดีเลยทั้งหน้าทั้งหลังแข้งขา งามงาม ส่วนสูงกับโบแมนธรรมดาร้อยเท่าไหร่ก็
นี่กันนะ 143แล้ววัดกันมา
43 อืม
นี่มันย้อนลงมาราคามันตรงแล้วเนี่ย
ขาคอขานี่ก็
ตีนมัน
เริ่มที่รับน้ำหนักแล้ว
8 เดือน9 เดือนแล้ววะกำหนดข้อมันพฤศจิกายนนี่เด้
ครับ การแนวทางเรียกแม่พันธุ์ของ อ้ายขันนี่เลือกจังไดวิธีมึงเคล็ดลับ
มักไผมักมันเนาะ
เอาแบบสไตล์อ้ายขันนี่ละบ่มีผิดถูกดอก
เบื้องหาง
อ่า
ต้องหางกกหางใหญ่ๆหางยาวๆเป็นพุ่ม
อ่า
แข้งขาใหญ่
อ่า นั่นเข้าตาแล้วล่ะเตี้ย
หน้าคมๆ
อ่า
อัตลักษณ์ก็
อัตลักษณ์
เห็นมีเนี่ย
มาทีหลัง
มี
ขอได้หมูนี่ก่อนเนาะ คันได้อัตลักษณ์มาพร้อมก็ดี
ให้ลำดีๆหลังตรงๆ
อืม
ค่อยใหญ่
ครับ
หน้าคมๆ
นั่นละแม่นเลยล่ะจ้ะ มันก็แม่นตำรามันเบิดแล้ว
บางตัวอาจมันสิบ่เต็มร้อยก็มีเฮามันก็บ่เต็มร้อยเนาะบางตัวมันก็
ครับ
มีนิดๆหน่อยๆเนาะ
แม่น
เขายังมาแต่งเอาเขายังมาปรับเอาว่าใช้พองใดให้ตัวนี้เป็นจังซั่นจังซี่
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่5ตัวนี่ก็คือปล่อยให้หมดแล้วเนาะ
ถือกันกับป้อยครับถือใจ
ถือใจพี่น้องเห็นแล้ว ราคามาถือกันก็ปล่อยไปแล้วครับตามธรรมดาการซื้อการขาย
แมน
ทุกมือก็
แมน
เป็นกลไกตลาดครับ กลไกตลาดก็คือความต้องการควายงามนี่หลายเนาะ
แม่นล่ะครับ
ไอ้คัน
มันแพงหลายทุกมื้อ
เมื่อความต้องการหลายแต่ว่าควายงามที่มีอยู่ของเฮามันหน่อยเนาะ
แม่นแล้วครับ
ครับมันก็เป็นไปตามกลไกตลาด พี่น้องบางคนก็ว่าโอ้ยควายมันคือแพงแท้
แม่นแล้วครับ
ครับขายไปสร้างตึกสร้างหยังติแม่นบ่ <laughs> มันเป็นกลไกตลาดพี่น้อง
มันบ่แม่นแบบนั้นหรอกครับ มันต้องเข้าใจครับว่าแม่นเฮาขายไปสร้างตึก
ครับ <laughs>
มันแพงอีหลีควายทุกมื้อนี่
ครับ
มันจะไปเปรียบเทียบกับควายบ้านๆบ่ได้เด้
ครับเป็นต้องบอกว่าเป็นสายพัฒนาเนาะครับเนาะเป็นสายพัฒนาที่มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วแล้วก็
แม่น แม่น
ความต้องการของตลาดนั่นแหละครับสำคัญกลไกกันว่าอุปสงค์อุปทานนั่นแหละครับ ก็เฮ็ดให้ราคาขึ้นผู้ใดมักตรงนี้ก็เป็นบอกเรื่องผู้มักผู้ชอบกันก็เลยเกิดการตกลงซื้อขายกัน
แม่นล่ะครับผม แม่น
ครับผมสำคัญอยู่ตรงนั้นเนาะครับเนาะ กับบ้านๆก็มีเนาะราคาธรรมดา ครับ เชื่อว่าพี่น้องเข้าใจอยู่แล้วล่ะครับในกระแสตรงนี้ผู้ใดเข้ามา มักทางนี้แล้วก็สิรู้อยู่
แม่น มันรู้สึก มันความชอบความพอใจทั้งสองฝั่งในการซื้อขายกัน
ให้ไอ้ขันฝากผู้ชมจักหน่อยเนี่ย
มาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอาอยู่
แม่นี่เสียวอยู่เอาไหม
<laughs> อยู่บ้านหนองโดนมาถามหาไอ้ขันนิสัยเพิ่นหูจักหมดบ้านแล้วครับ
ถ้าว่าควายงามอยู่เนาะ
ครับผม
ไอ้ขันควายงาม
มาเบิ่งเอามา บ่ยากดอกคนมาคุยกันนะครับบ่ได้กินข้าวคำเดียวแท้คน
ครับผม
มาเบิ่งเอา เว้าถือกัน ต้มไก่สู้กันกินเหล้ากันก็ได้ <laughs> บ่ยากครับคน
<laughs> ครับ
แม่นว่าล่ะ
แม่น
บ่ยากดอก
กะครับพี่น้องก็ได้ฟัง ไอ้ขันเว้าแล้วนะครับเนาะกะจังใดกะมาตาม เบอร์โทรศัพท์ให้ไว้เนี่ยลืม
092
092
259
259
9395
9395ครับผม
คือไอ้ขัน
ไอ้ขันนี่แหละเนาะครับผม ไอ้ขันควายงามบ้านหนองโดนนะครับเนาะ
แม่นแล้วครับ
หูเลยมีเจ้าเดียวควายเพิ่นก็อยู่
แม่นแล้วครับ
นี่แหละครับ
อยู่กลางๆบ้านครับผม
กลางหมู่บ้านนะครับเด้อ พิกัดกลางหมู่บ้านถามมึงเขามา อยู่กลางหมู่บ้าน
มาแล้วครับถือว่ามาเล่นมันบ่ซื้อผมไปหยังก็มาคุยกัน
บ่ซื้อ
มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
แม่นบ่ซื้อบ่เป็นหยังมาแลกเปลี่ยนมา
มาเล่นน้ำกันกินน้ำเย็นน้ำกันก็ได้กินข้าวน้ำกันก็ได้ครับ
แล กเปลี่ยนประสบการณ์ถือว่ามาเมือง
<laughs> แมนครับผม
มาเยี่ยมชมพัฒนาการ
แมนแล้ว
ในสายเดียวกันอยู่แล้ว มาก็
ผู้ซื้อก็มาหากันได
ได้มิตรภาพขึ้นมาอีกได้เครือข่ายขึ้นมาอีก
้ แมนแล้วครับ แมนแล้วครับผม
จัง
อืม
ผมนี่แหละครับผมมานี่ก็ได้มาได้เครือข่าย
อืม อืม
อ้ายขันอีกได้ฮู้จักได้
อืม
ก็ต่อจากอ้ายขันไปต่อไปอีก นี่แหละครับมิตรภาพ
มันราคาก็พอได้อยู่ดอกก็บ่แพงหลาย
ครับ
ผู้ซื้อยิ้มได้ผู้ขายยิ้มได้ก็ไปนำกันได้เท่านั้นแหละครับคนมันบ่ยากกันดอก
ครับ ลองมาให้ราคามึงครับ
บ่ยากมาคุยกันเอา
ให้ราคามาคุยเมืองโตมากแล้ว อันนี้ก็ช่องเก้าชนะจนก็ขอขอบคุณ อ้ายขันครับ ที่ติดต่อมาเนาะครับเนาะแล้วก็ไว้วางใจ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยหลายๆเด้ออ้ายขัน
<laughs>
<laughs> ครับก็ถือว่ามือใหม่อยู่ครับก็สิพยายามที่ปรับปรุงขึ้นไป ในอนาคตพุ่นละ ครับแต่ก็อยากให้พี่น้องเมืองที่ เอิ้นว่าพิกัดเนาะครับเนาะพิกัดก็ถือเป็นการส่งข้อมูลข่าวสารให้ฮู้เมืองตรงนี้เนาะครับเนาะ ครับมีช่องนี้ก็ถือว่าพี่น้องได้เข้าถึงข้อมูลในจุดตรงนี้ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเก้าชนะจนนะครับเนาะ ครับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับอ้ายขัน